นาราที่ว่าขายเคฟอ่ะ
ใช่ นอรอฮอ
เฮ้ยเอาไงเราจะอยู่ในบ้านนี้ก่อนใช่ไหม
ผมอยู่นี่แล้วตึกนี้แล้วไปอยู่นั่นกันทำไม
โอ้โหไปทำไมคนเดียวเดี๋ยวก็ด้องอีก
ไม่ใช่มันผมลงตรงนี้พี่ มันลงบนหลังคานี้แหละ งงเหมือนกันมันลงได้ไง
ลงทำไมคนเดียว
มาสิ
เดี๋ยวไปสองไปแล้ว
มาอยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อย
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยเร็ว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  หนูวิ่งมาแล้วหนูวิ่งมาแล้วเร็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 วมาแล้วส้นตีนมาแล้วนั่นไง
ไหวปะ ไม่ไหวบอก
ไม่ไหวบอกไหวนะ
อ่าไม่ไหวบอกไหวนะ โอ้ตรงนี้ของเยอะเนี่ยมา
อุ้ยอุ้ย เสียงตีนอ๋อ
เฮ้ย
เสียงตีนสกูบิดังเหรอ
ใครใครเฟี้ยงระเบิด
ผู้ใด นี่อ่ะ
เพื่อนของเราเองอ้าว
อ่าเบอร์สี่เรียบร้อยเลยโดน อยู่ตรงนั้นคนเดียวเหรอ
ทำไมไม่ชวนเพื่อนมาด้วยล่ะ
อ้าวเขา
ใครเล่นมันน่ะ
เขาชวนแล้วเขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง เนี่ยครับได้ยินเสียงมันตีนมาแถวนี้ เอาเรียบร้อยเลย เบอร์สองเบอร์สองไปทำอะไรนู่นอ่ะ อ๋อสกูบิดังมาหาแล้วหนีไปนู่นอีกแล้ว
นี่ผมมาดูไงว่ามันอยู่ไหนเผื่อมันอ้อมมาเราจะได้ดัก
Marked a location.
ไหน
มันเออมันหายไปไหนอุ้ยนี่อุ้ยนี่ไง
อ๋อ ลงมาลงมาลงมา
นี่ไง อยู่บนหลังคาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เพื่อนอยู่หลังคาอยู่หลังคาเบอร์สองอยู่บนหลังคา มันขึ้นไปได้ไง วะ
Number two enemy on the top.
เจ็ดเจ็ดโอเค
Yes no okay เบตง โหหมวกครับ
นั่นหลังคานั่นแหละหลังคาตึกเบอร์สองอ่ะ
หมวกแทบแตกเลย
มันกระโดดขึ้นไปไงวะเดี๋ยว
หมวกแทบระเบิดเมื่อกี้ ไปไหนล่ะ
ไงดีวะ เรียกมันออกมาสู้อะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันอยู่บนหลังคาผมเห็นมันอยู่ในในซอกหลังคาเลย
Marked a location.
หลังคาเนี่ยเหรอที่เรายืนอยู่เนี่ยเหรอ
อ๋อนี่นี่หลังนี้
Watch out!
ที่เพื่อน mark อะ
อ๋อนี่ไง
ทางนี้ก่อนหนีหนี
มาแล้ว เอาไงดีว่ามันไม่ออกมามันมันซุ่มอยู่กับที่อะ
นอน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 ลงนอนลง ไอ้ตัวเนี้ยแหละ
ตัวเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ตัวเดียวกันเนี่ยแหละ มันดูไหนวะ
เราสามรุมหนึ่งเลยนะ
เออ ขึ้นไปขึ้นไปเบอร์สองไป
เราด้วยดิ ลาตัวเราหนูตัว
เบอร์สองมันใช้เน็ตอะไรมันวิ่งผ่านมันดูดปื๊ดไปเลย โอ้ยมันมีสโมกตรงนี้เนี่ยนะ
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยอ้อมหลังมันอ้อมหลัง เรียบร้อย
ตายยัง
ตัวละตายแล้วตัวเดียวปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
Watch out!
ไหนว่าเช่า
เขาเช่าไหนข้างบนเหรอ
เออได้ยินเสียงละ
โอ้บอทนี่ว่ะตัวนี้บอทบอทว่ะผิดตัวว่ะ อันนี้มันบอทอะ นั่นไง ใคร
ผมเคลี้ยงไป
เรียกไปให้ใคร
มันอยู่ตรงนั้นเพื่อนบอก
ไม่มีใครอยู่
นี่
เพื่อนกดผิด
จริงป่ะเนี่ย เอาไงแน่วะเนี่ย งงเบิดเลยเนี่ย
ไปลุยเลยขึ้นเลยไป
ไป
ลุยเลยเพื่อนไปก่อนเลย โอเค <laughs> ขึ้นไปก่อนเลย
มันรู้ศักยภาพของเรา
มันแอบอยู่ตามแง่งหินมันน่ะ
ไม่แน่
มันน่าจะเป็นหนีไปแล้วถ้ามันตัวเดียวนะ ไม่มีเนี่ย
กระโดดลงมาแล้วนะ
หึไหน
ผมเนี่ย
ไปทำไมล่ะ
เฮ้ยมันไปไหนมันวะ
หนีไปแล้วแหละทั้งนั้นนะแต่มันไม่เหลืออยู่ตัวเดียว
ไม่หรอก
หนีเข้าหนีเข้าโกดัง
มันมันจะหนีไปได้ไม่ไกลหรอก
Marked a location.
หนีเข้าโกดังเปล่า โอ้นี่เรายึดได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เรายึดได้แล้วใช่ไหม โอ้อยู่ริมวง มันต้องเคลื่อนที่แล้วมั้งเนี่ย
อ้าวไปไหนวะ ออกมาเดี๋ยวนี้
เอาเอาขวดไปเลย จากเกียร์ของออกจะหยิบขวด
ありがとう。
ไม่ต้องเลย
ไปไปเข้าวงเพื่อน
Marked a location.
ไปเข้าวงเดียว เอาไปไหนแล้วจ๊ะ มาใครนี่
ノー。
มาเข้ามา
โนเนออะไรไป
<laughs> เดี๋ยวก็หัวโนเหรอโนโน
ありがとう。
โอเค
มาแล้ว
อาริกาโตโกสมัตอ่ะ
นั่นไง
ได้ไงได้ไง
ไปเถอะ
ไหน
เข้าวงดีกว่าวงไกลนะ
แป๊บเดียว
บ้านนี้มีใครเข้าเนี่ย
Marked a location.
ผมเข้ามาแล้ว
Someone has been here.
โอเค ได้ละ ไปกันแล้วเหรอ ไปไม่บอกเราเลย
มาแล้ว
Form up on me.
ออกไปสองก็คัน
Form up on me.
ระวังมันดักยิงเราแถวนั้นแหละไอตัวที่หนีออกจากไปจากพาราไดซ์
ใส่เกาะใส่เกาะสองอยู่ มันนำเลยไม่ได้ ใส่เกาะสองกับเสื้อเสื้อยันลุงพล ไม่มีใครทำอะไรเราได้ โอ้ในที่สุดก็หากันจนเจอ พ่อคุณเอ๋ย
อะไรอะ
คุณหกเอาป่ะ
เอาดิ
เอาจะ เอาคุณเอาอันอื่นมาแลกบ้างดิอันเนี้ยคุณหกอ่ะ
คูณสี่
มาคุณสี่มา
คูณสี่ไปเดี๋ยว
ไหนล่ะ มาต่อยหนูทำไมเนี่ย ทำไม ทำหนูอย่างนี้
I'm really sorry.
ไป
โลกนี้ไม่สมประกอบ
โหวงขนาดนี้
ยังไม่ได้เอ็มโฟเลยเพื่อนเอ็มเห็นเอ็มโฟแล้วบอกนะเอ็มโฟ ผมอยากได้เอ็มโฟแล้วก็คอมเพลน
ถ้าเจอก็บอกด้วยนะเพื่อความเป็นสัมพันธไมตรีของพวกเรา
Watch out!
เขานี่ก่อนนะ
เข้ามามีคนฟาร์มไปยัง
อืม
ไปหลังนู้นขวามือเลยขวามือเลย
อืมผมจะคอมเพลนแล้วเมื่อกี้ ใช่
คอมเป็นโคเปนเฮเกนนะ อืม เอา เอ็ม โฟร์ มาฝากไหมบอ
มีบ่
บอ
บ่มีเลย
มันไม่ได้เอา เอ็ม โฟร์ มาฝาก เพื่อนมีคูณสี่ด้วยเนี่ยเอาปะเนี่ย
Okay, I got supplies.
อะอะ
I got supplies.
อะอะ อะอะอะ
เพื่อนคนไทยแน่แน่เลยเนี่ยทำไมฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าเล่นงี้เพื่อนไม่เอา ขอโทษ
I'm really sorry.
อืม sorry ล่ะ
หายไปไหนกันหมดวะ
sorry นะแต่ไม่แสดงออก
เราจะอยู่ในนี้ใช่ไหมเอาไงเนี่ยแผน
ไปดิไปต่อดิเข้ากลางวงไป
ท่านผู้นำ
ไปนี่ต่อเนี่ยไปนี่ต่อ
ไปเลยครับ
Marked a location.
โอเค
เข้านี่แล้วก็
บูทแคมป์เลยนั่นน่ะ ไปเหรอ
On my way.
ข้าง ข้างบูทแคมป์
Marked a location.
เรามา เรามาซุ่มข้างบูทแคมป์กันก่อน นี่ไงวงผ่านบูทแคมป์ไปด้วย
แต่วงไม่ให้เข้าบูทแคมป์หรอ
อืมเราเดี๋ยวอ้อมไป
วงไปจบที่ไปหน้าแน่เลย
เดี๋ยวเราอ้อมไป
ผมว่าเราไปทางนู้นไหม
Watch out!
อ้อมขึ้นเขาไป
ไปไหน
Okay.
ไปเดี๋ยวไป
เราไปผ่ามันเลยมัน
นะทำไป ทำไมเพื่อนฟังรู้เรื่อง คนไทยใช่ไหม
โอ้แอบเจ้านายเล่นอยู่
Okay.
อุ้ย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 อะไรแดงๆเมื่อกี้
ไม่บอกไม่ให้ไม่ให้ไม่รู้ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของหนูหนูไม่ได้เก็บ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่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 รู้ไม่รู้เขาว่ายังไงไม่รู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ คุณรู้เหรอ
คุณรู้ป่ะล่ะผมไม่รู้
ไม่รู้เฮียอะไรสักอย่างตัวเป็นน้ำตีเลยรองนายก เฮ้ย
โอ้ เอ็ม โฟร์ นี่ไม่มีเลยนะหาไม่มีเลย เอ็ม โฟร์ ติอุ้ยอ่ะ
เบอร์สองเราได้ไอ้นี่มาว่ะ flare gun เอาไงดีวะ ยิงตรงไหนเนี่ย ถ้ายิงงานงอกแน่
ไปไกลก่อนดิไปบูทแคมป์หน่อยดิ
เดี๋ยวมีตัวมาเพื่อนช่วยก่อน
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
หน้าเนี่ยมาช่วยหน่อย
มาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมีตัวเอามาก่อนเนี่ยรีบเข้าไปเนี่ย เอามาเดี๋ยวนี้
โอ้โหคูณหกสองอันเลย
ขอหนูมั่ง
โอ้โห
เอ็ม โฟร์ ไปไหนละโดนกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปไปไป
Marked a location.
เอาใครเอาคูณหกไปมะ
หนูมาอันหนึ่ง
เอาเจอละ
มีตัวเหรอเพื่อนมาร์กอะ
No。
เอาแล้วมาร์กทำขี้เกลืออะไร ไม่มีแล้วปังทำขี้เกลือ เลย
I'm really sorry.
อืม
มันเก็บไอ้นี่กันไปมากที่เนี่ยระบงระเบิดอะโอ้โห
มีแล้ว
เอาแต่ของ คือเอาแต่ของหลักอะ
หนูมีแล้วค่ะ มีตัวปะเนี่ยที่เนี่ย
Enemies ahead!
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นมีไอ้นี่อยู่อุ้ยช่วยด้วย
นั่นไงนั่นไงหลังเข้า
โอ้โหมันนอนอยู่นี่เลยเนี่ยข้างหน้าเลย
โอ้โห ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
เอาระเบิดไปแดก
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ตรงตรงกล่องเมื่อกี้เนี่ย
ตัวกล่องเก่าเหรอนั่นไงเรียบร้อย
อ่าสุดยอดสุดยอดเออฆ่าได้เลยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน
มี flare gun เก็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวมาเสริมเดี๋ยวนะ
flare gun ไว้ด้วย เก็บ flare gun ยิงทิ้งไปก่อนอย่าให้มันได้
มอง ไหน
หรือศพผมอะ
เอานั่นไงเพื่อนใส่ไปแล้ว
สวยเพื่อนซัดแล้วเรียบร้อย ไปเก็บ flare gun ก่อนเพื่อนเร็วแล้วเข้ากลุ่มเข้าวง
โอเค ไม่ต้องบอกเพื่อนหรอกหนูเก็บมาแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่มีพลาด <laughs> โอ้ไหนล่ะ
หันกลับได้แล้วมันไปหมดแล้วเข้าวงเลย
มันยังมันไม่ยังอยู่
เพื่อนยิงน็อกไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ตายวง
โอ้โหวงอยู่ใกล้ดีมาก
จากทางยิง
สิบสี่ตัว
flare gun เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในวงก่อนดิ
ยิงปุ๊บแล้วเราหนีเลยแล้วมันก็มาลุมตอมมันเอง
เนี่ยเพื่อนเล่นเก่งมากเลย
No。
เฮ้ย ไปไหนแล้วน่ะ
อ้าวยิงไปไหนอ่ะ
ไปไหน มันพูดพูดไปทางไหนน่ะ
เออเขายิงขึ้นฟ้า
Watch out!
ดีแล้วล่ะ
รถเอาอยู่ไหน ไปล่า
ไม่ย่ามาแล้วน่ะนั่นไงเนี่ยซ้ายมือ
ไหน
Marked a location.
กลับไปดิ นั่นน่ะเห็นดวงไฟมันน่ะตรงเพื่อนน่ะเดินไปเลย
ไหน
ปักอยู่ในหญ้าเลยโอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
เอ้คุณยิง flare gun เป็นไหมเนี่ยผมเห็นหลายรอบแล้วนะ
<laughs> ในเมื่อ ผมไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้ คุณจะมากล่าวอย่างนี้ไม่ได้ มันผิด มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง
อ่ะเพื่อนทำไมวิ่ง
お見事。
วิ่งไปอยู่คนเดียวอย่างนั้นนะจ๊ะเพราะคุณ สิบสองตัว เหลือสองตัว
ไม่เอา เอ็ม โฟร์ ที่ส่งผมมา
มันไม่ทันแล้วไง ตื่นเต้นเมื่อกี้ หยิบอะไรไม่ถูกหยิบแต่ flare gun หยิบแต่ flare gun มาอย่างเดียว
อ้าว
โอ้โหดูแน่นอนจริงเพื่อนอะ จิงจกทักเลยเนี่ย
Okay.
เนี่ยครับเป็นหัวหน้าแคนของ อาร์ คิว อันนั้น จี ไนน์ ชื่อโก้ อันนี้น่าจะเป็นโป้
อืมคิ้วไอ้ที่ว่าคิ้วกง
Marked a location.
หน้าตรง ผมยาว
ตึ๊ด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 สาวบางโก้นะโพ่จริงๆตึ๊ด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 
โอ้ อืม
お見事。
มันเนินนะ เสียงอะไร ใครกลืนน้ำลายเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ปีนมาแล้ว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 
ดูไงสักครั้งนั่นน่ะยิงเลย แหงนปืนขึ้นหน่อยนึงดิ ผมไม่ทันแล้วมันบักเนิน มีระเบิดมาโยนใส่ไปเลย
นี่ไงมันชิงโยนมาก่อนแล้ว โดนผิดปะเนี่ยผิดผมปะเนี่ย
มันนอนอยู่ กระโดดยิงเลยกระโดดยิง นั่นน่ะหัวดำๆน่ะ
ไม่
โหพอเถอะพวกคุณอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง
ไซล่า
ดีมันไม่สอยพี่นะมันนอนแอบอยู่ตรงที่พี่เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไหนถ้ามันนอนแอบเพื่อนยิงไปแล้วน่ะโดนยิงไปแล้ว
ใช่เพื่อนไม่เห็น
อะไร
เนี่ยอยู่ระหว่างโขดหินเนี่ย
ไซล่า
ตรงบ้านนี่บ้านนู้นพี่หันขวามือพี่อ่ะ เออนั่นน่ะข้างหน้าบ้านบนนั้นน่ะน่ะข้างหน้าน่ะหลังนั้นน่ะเออนอนอยู่ใกล้ๆบ้านเลย
ไม่มี
มี เลยกล่องเข้าไปอ่ะ
ไม่มีแล้วถ้ามีมันยิงแล้วป่ะเนี่ย
อืมมันกลัวเปิดจุด
ต้องแบบ
เลย
ไปหาเพื่อนแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่า
แต่จะล่อมาให้ตายนะ
<laughs> บ้าแล้วไงนี่ไง ไปหาเพื่อนดีกว่า โหแน่นอนจริงอะ
นี่ พี่โป้พี่โป้อาเทน่า
สุดยอด สุดยอดจริง
ก็เฉียบเลยพี่โป้
เขา ยิงเป็นตายยิงเป็นตาย
โอ้ยนู่นไงอยู่บนเนินคนนึงสักครั้ง นอนอยู่น่ะ คานดึบดึบดึบอยู่น่ะ
เห็นได้ไงวะ อ๋อโน่นโน่นโน่น
นั่นน่ะวิ่งลงมานั่นน่ะ ตัดดิโอ้โหโอ้โห โอ้ดูเนี่ยเพื่อนยิงปืดเดียวอะโดนอ่ะนี่ก็แทกกี่สิบสิบรอบยังไม่โดนเนี่ย
มันเด้งอ่ะปืนมันเด้งอ่ะ โอ้โหเหลือตัวเดียวอ่ะโอ้โหเพื่อนสุดยอดเลยเพื่อน แหมขอดมกกหูหน่อยแล้ว
Marked a location.
เอาต่อยกูอีก
Marked a location.
ไปดมกกหูมันทำไมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยระเบิดหนี
เรียบร้อย
Marked a location.
ออกออกไปอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะมันอยู่แถวนี้เนี่ยมันเคลื่อนเข้ามาเนี่ย
แล้วให้เพื่อนล่ออยู่ข้างในอ่ะ มันใช้แน่นอนเปิดทาง สวย
โอ้โหอย่างนั้น
รอดหรอก
เพื่อนได้ไปตัวเก้าตัว มาต่อยกูอีก เอาไปแดก